ทุกครั้งที่ชายคนนั้นพยายามหนีออกจากเกาะ เต่าทะเลสีแดงตัวใหญ่ก็จะโผล่มาหยุดเขาไว้ มันใช้หลังแข็งๆ ผลักเรือไม้ไผ่ของเขากลับเข้าฝั่งทุกครั้ง แต่ในจังหวะที่เขาคิดว่าเต่ากำลังจะโจมตี มันกลับหยุดนิ่ง ไม่แม้แต่จะทำอะไร แล้วเพียงเดินจากไปอย่างเงียบงัน ชายคนนั้นไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดเต่าตัวนี้ถึงไม่ยอมปล่อยเขาไป ความโกรธพลุ่งพล่าน เขาตะโกนใส่ท้องทะเลสุดเสียง ในขณะนั้นเอง เขาเห็นเต่าค่อยๆว่ายเข้ามาใกล้ชายฝั่ง เขาคิดว่าบางทีนี่อาจเป็นโอกาสที่จะได้ระบายความอัดอั้นทั้งหมด ด้วยความโมโห เขาปีนลงจากโขดหิน คว้าไม้ขึ้นมาฟาดใส่เต่าเต็มแรง แต่ราวกับว่าแรงนั้นไม่มีความหมาย เขาจึงพลิกมันให้ขยับไม่ได้ ปีนขึ้นไปเหยียบ ถ่มน้ำลายใส่ และทิ้งมันไว้กลางแดดอันแผดเผา แต่เต่าก็ยังคงนิ่งเงียบ อดทน ไม่โต้ตอบแม้แต่น้อย แม้ทำเช่นนั้น เขาก็ยังไม่อาจหนีออกจากเกาะได้ ความเกลียดชังที่มีต่อที่แห่งนี้ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความอับอายและความโดดเดี่ยวที่ก่อตัวขึ้นในใจ วันหนึ่ง เขาเริ่มรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ก่อไว้ และคิดว่าเขาควรจะผูกมิตรกับเต่า แต่เมื่อกลับไปดูร่างของมันกลับนิ่งสนิท เขารีบตักน้ำทะเลไปเทใส่ปากเต่า แต่ก็ไร้ผล เต่ากำลังจะจากไปอย่างเงียบๆ เขาคุกเข่าลง ร้องไห้ต่อหน้ามัน เกาะแห่งนี้คือบ้านของเต่า เป็นส่วนหนึ่งของมันมาตลอด เพียงแต่ตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจอะไรเลย จนกระทั่งวันนี้ เมื่อทุกอย่างกำลังจะสายเกินไป คืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นจากที่ที่เต่านอนอยู่ เขาเห็นกระดองของมันเริ่มแตกร้าว ความโดดเดี่ยวถาโถมเข้ามาจนเขาแทบหายใจไม่ออก แต่เมื่อมองเข้าไปอีกครั้ง เขาก็ต้องตะลึง ใต้กระดองนั้นคือหญิงสาวผู้หนึ่ง เขายื่นมือสั่นๆเข้าไปแตะอย่างไม่แน่ใจ และได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้นอยู่เบาๆ เขารีบคว้ากระบอกไม้ไผ่มาตักน้ำรดให้เธอครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เธอยังคงหลับใหล ไม่พูดไม่ขยับแม้แต่น้อย แม้แสงแดดจะสาดส่องตรงลงมา เขาก็กลัวว่าเธอจะได้รับอันตราย จึงหักกิ่งไม้จากพงไผ่มาสร้างร่มเงาปกป้องเธอ ใบหน้าของเธอช่างอ่อนล้า เหมือนเก็บความรู้สึกมากมายไว้ภายใน จนชายคนนั้นเองก็ไม่อาจเอ่ยคำใดได้เช่นกัน หลังจากวันนั้นเขาไม่เคยสร้างเรือไม้ไผ่อีกเลย เขาอยู่เคียงข้างเธอ ดูแลเธออย่างเงียบงันทุกวัน บางทีหัวใจของเขาก็อาจพบจุดหมายแล้ว และบางทีเขาอาจเพิ่งได้เข้าใจความงามที่แท้จริงของสถานที่อันเงียบสงบแห่งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต